สำนักงานพาณิชย์เชิญครับ
ใช่
กะเพรา
แล้วก็บวกไข่ดาว 29 บาท
กะเพราไก่ ราดข้าว
ไม่มีราดข้าว
กล่องหนึ่งกับข้าวผมเข้าใจได้แต่ผมราดข้าวใส่กล่องเนี่ยกล่องนึงกินเนี่ย คุณจะแก้ตัวเดี๋ยวจะมั่ว ใจป่ะ อย่า228มันไม่ใช่มันจ่ายไม่ได้เข้าใจป่ะแต่คุณไม่ cancel เด็กก็ต้องยอมจ่ายเข้าใจไหม เขาต้องยอมจ่ายดิคุณไม่ cancel แต่จ่ายแล้วเขาโอเคไหมล่ะเขาก็ไม่โอเค คนแพงไงเขากลับไปหาผมผมคนจ่ายตังค์ไง เข้าใจป่ะ ธรรมชาติ แถวๆนี้มันก็เอา กูให้เต็มที่80 บาทหรือ120 130 105ก็จ่ายได้เอาตัดใจจ่ายพอ3 ทุ่มแล้ว มันก็อาจจะไม่มีร้านเปิด ใช่ไหมแต่คุณดีดมา228 บาทเนี่ย ไว้มันเกินไว้กะเพราไก่ไข่ดาวจินตนาการนะทุกคนนะจินตนาการในสมองเลยว่ากะเพราไก่บวกไข่ดาว มึงให้แพงแค่ไหนมันก็ไม่เกิน100หรอกหรือ120 105เอายอมจ่ายกินเที่ยวเยอะกว่านั้น
กะเพราไก่
เล่าให้ฟังหน่อยครับว่า
เหตุการณ์เป็นไงครับตอน
ก็เมื่อวานก่อนนะฮะผมก็มาแจ้งความที่โรงพักซอย9พัทยาแหละโดย พาคนมาแจ้งความ เรื่องส่วนตัวนะฮะไม่มีอะไรทีนี้พอมันก็ประมาณ3 ทุ่ม 3 ทุ่มก็เห็นสารวัตรเขาทำพิมพ์งานมานานแล้วเลยกะจะซื้อข้าวกล่องมาให้สารวัตรกินก่อน เพราะว่าน่าจะใช้เวลานาน ก็ให้น้องสาว ขี่รถมาซื้อข้าว ที่สั่งไว้คือกะเพราไก่ไข่ดาว ครับเข้าใจนะกะเพราไก่ไข่ดาวอ่ะในความรู้สึกของคนอ่ะน้องก็ขี่รถไปมันก็ดึกแล้วอาจจะปิดแล้วแหละเราลงชายหาดมาเจอร้านหนึ่ง นะครับ น้องเข้าไปสั่ง ข้าวกะเพราไก่ไข่ดาวเขาบอกว่ามี ก็เลย สั่งไป น้องก็รถแป๊บเดียวก็บอกว่าน้องพี่เช็คบิลเลย เขาก็ขี่บิลออกมา ราคา228บาท น้องก็เลยตกใจ เอาราคา228บาท บอกไม่เอาได้ไหมมันแพงจัง ประมาณนี้เขาว่าทำไปแล้วแคนเซิลไม่ได้ น้องสาวก็เลยโมโห แต่สุดท้ายก็ต้องเอาข้าวมานะเพราะว่าเขาไม่ยอมให้ cancel ก็ต้องยอมจ่าย แล้วพอมากลับมาถึง ผมก็รู้สึกผมจ่ายตังค์อ่ะ ผมว่ามันเกินความเป็นจริง เพราะคำว่ากะเพราไก่ไข่ดาวในความรู้สึกของคนทั่วไปนะฮะ50 บาท 60 บาท 70 บาท 80 บาท หรือจะแพงที่สุดนั่งในโรงแรม120 140 150ผมก็คิดว่าผมจ่ายได้นะ ถ้ามันเป็นอะไรที่มันพอเป็นไปได้อะ แต่นี่ดูนะฮะข้างทางริมหาดอย่างเงี้ย228 บาท ผมว่ามันไม่โอเคกับผู้บริโภค ผมต้องออกมาพูดแล้วแหละ เพื่อ ไม่ให้มันเป็นไม่ให้มีแบบนี้เราเป็นเมืองท่องเที่ยวครับผมก็ขอเป็นหนึ่งเสียงหนึ่งแรงที่จะไม่ให้มีแบบนี้ ต้อง ฝากด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
อยากให้พูดถึงว่าวันนี้ครับมีการลงมาตรวจสอบแล้วได้ข้อสรุปยังไงบ้าง
จากการตรวจสอบก็คือ ข้อเท็จจริงจากทั้งสองฝ่ายเนาะก็คือฟังทั้งสองฝ่ายนะตรงนี้แหละ นะมันประเด็นมันก็อยู่ในเรื่องของการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนไม่ตรงกันนะ มันเลยทำให้เกิดเหตุการณ์ ที่นี้เกิดขึ้นเพราะว่า ถ้าหากว่า ในส่วนตัวของผมนะ ผมก็มองว่าถ้าสองฝ่ายสามารถที่จะคุยกันได้ตกลงกันได้ นะก็เป็นการสร้างบรรยากาศที่ดีเพราะว่า ร้านตรงนี้ก็โอเคแหละ นักท่องเที่ยวหรือประชาชนที่มาเขา ก็จะได้รู้ว่าการเข้ามาในเขตตรงนี้ก็ต้องตรวจสอบรายละเอียดแล้วร้านก็ต้องมีการปรับปรุงนะวิธีการให้บริการตรงไหนที่ไม่ชัดเจนก็ต้องเคลียร์ให้มันชัดนะเพื่อให้ประชาชนที่มาใช้บริการนั้นก็มีความสบายใจ นะที่ถ้าหากว่าสิ่งเหล่านี้นะทางร้านนำมานะปรับปรุงในข้อที่เป็นจุดที่ทางผู้เสียหายเขา ได้กล่าวถึงต่างๆเพราะนั้นนะมันก็ ผมว่ามันก็จะเดินไปได้นะก็คิดว่าทางผู้เสียหายก็รับได้อะเพราะถือว่าคนไทยด้วยกัน นะ ผมก็มองดังนั้นในตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับสองฝ่ายถ้าคุยก็ได้ผมก็อยาก ให้ บรรยากาศของพัทยาเราของชลบุรีเรานั้น เดินไปได้ครับ